เต้นมากๆครับ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับบิว เพราะว่า
เอาตื่นเต้นตรงนี้
ใช่ เพราะว่าคือจริงๆเราอยู่ค่ายเดียวกัน Be On Cloud แต่แบบเหมือนแบบเห็นบิวเขาพัฒนาขึ้นทุกวันทุกวันอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วเราก็แบบไม่ได้ร่วมงานกันเลยมาสักพักหนึ่งแล้ว นี่เป็นการร่วมงานบิวครั้งแรก
จริงๆเราไม่ค่อยได้ออกงานคู่กันเลยเหรอ
นี่คืองานคู่ครั้งแรก
ใช
ครั้งแรก
ของโป
่
เป็นไง
และบิว
ก็คือจากเจอกันในบอดี้การ์ด
ได้ ก็
กันออกงาน
เหมือนเป็นเพื่อนซี้มาออกงานร่วมกัน ก็สนุกดีครับ
เดิน
ก็ตื่นเต้นมาก
เดินพรมแดงมาเมื่อเอ้ยเดินพรมน้ำเงินสีมาเมื่อกี้เป็นไงบรรยากาศเจอแฟนคลับ
ว้าว
ให้กำลังใจเสียงกรี๊ดดังสนั่นมาก
ตื่นเต้นแฟนคลับน่ารักมากๆเลยนะบิว
มาก แฟนคลับเยอะมาก แล้วก็วันนี้พวกเราก็ตื่นเต้นมาก แล้วก็เป็นงานคู่ครั้งแรกกับอโปด้วย
ครับ
ก็รู้สึก เสียวสันหลังอยู่ครับ <laughs> แต่ก็สนุกดีสนุกดี
โอ้ว้าว ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ ขอบคุณแฟนๆทั่วโลกก็ ครับก็ได้กำลังใจจากแฟนๆเนี่ยครับเลยทำให้แบบว่าสดชื่นขึ้นมาวันนี้แบบว่าตอนแรกตื่นเต้นมากๆใช่ไหมก็ดูใน
อืม
Instagram ดูใน Twitter อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าโหกำลังใจจากแฟนๆเยอะมาก
ใช่แล้วก็
จริงๆแต่
ต้องขอขอบคุณแฟนๆด้วยที่ support พวกเราทำให้เรามาอยู่ตรงนี้กันครับผม
ครับ
จริงๆของแต่ละคนที่ใส่เครื่องประดับมีอะไรบ้าง
นี่
พวกเรา
เอา
ไปถามกันมา
เอาท่าไหนเอา
นี่
โปก่อนโปก่อน
ต้องโพสซะหน่อยโพสหน่อย
อะไรบ้าง
ของผมนี่คือเป็น Serpenti เป็น Serpenti Viper นี่อันนี้คือ Viper อันนี้คือ Viper และนี่คือ Viper แล้วก็อันนี้คือ Mother Pearl อันนี้คือแบบไข่มุก ซึ่งเขาบอกว่าคอลเลกชันเนี้ยจะเด็กลง แล้วก็จะเพชรน้อยลง คือสามารถใส่ได้แบบ everyday look แล้วแบบว่าสมมติว่าแบบวันนี้เป็นวันสบายๆ ก็สามารถใส่ออกไปข้างนอกได้ไปเดินเล่นได้ และบรรยากาศหนาวๆช่วงนี้พอดีของกรุงเทพ
แต่ชุดเราก็แซ่บนะวันนี้
แต่ชุดเรา
ดูแน่นอยู่นะ
ไม่ได้คุมโทนความหนาวเลยนะ
เราต้องเปิดให้พื้นที่งูเขาหน่อย
ถ้าพี่ให้อโปโพสอ่ะหนึ่งท่าที่โพสอ่ะ
ขายของหน่อย
ใครของ
เดี๋ยวขอหันหลังก่อน
อ่า
หนึ่งสองสาม
เออ
มาฝั่งบิวบ้างฝั่งบิวบ้างของเรามีอะไรบ้าง
คิวเราเครียดแล้ว
ของบิวก็จะเป็นคอลเลกชันเดียวกันครับก็จะเป็น Viper เหมือนกัน Serpenti ครับแล้วก็เป็นนาฬิกานี่รุ่นนี้ออโต้ครับ ก็จะ อันนี้ของบิวก็จะเป็นสี pink gold ครับก็เพชรจะน้อยกว่าโอนหน่อยก็ให้เขาเฉิดฉายไป
ไม่ก็ด้วยกันด้วยกัน แต่ว่าอยากเห็นบิวโพสสักท่าหนึ่ง
ขอหันหลังแบบโป
โอเค
ต้อง present หัวงูนิดนึงนะ
หนึ่งสองสาม
เน่
ต่างคนต่างโพสแต่ถ้าพร้อมกันจะเป็นยังไง
พร้อมกันหนึ่งสองสาม
พร้อมกันเป็นยังไง
เราเป็นบรรยากาศ
ชอบมาก
หนึ่งสองสาม ค้างไว้นะค้างไว้อย่ากระดุกกระดิก
เออด้านนี้เลยค่ะ ด้านนี้เลยค่ะเออเลิศไปต่อเลยค่ะ
เป็นไงบ้างเวลาเดินมามันต้องระมัดระวังตัวได้มากแค่ไหน
ต้องระมัดระวังตัว มากๆเพราะว่ากลัวเพชรเขาหลุด <laughs> แต่เขา
<laughs> ทำอะไรต้องระแวงระวังไปหมดเลย
ใช่แต่เขาบอกว่าจิวเวลรี่ของเขา Bvlgari เขาติดมาอย่างแน่นหนาแล้วก็พร้อมลุยได้กับทุกที่และยิ่งคอลเลกชันนี้ Serpenti Viper สามารถใส่ได้กับทุกที่ทุกทางเลย
เออ
พี่ขออัปเดตผลงานปีหน้าเห็นบอกว่าจะแถลง
line up
line up ปีหน้ามกรา
เห็นเจฟเขาหลุดมาแล้วเนาะ
เจ๊เขาหลุดมาเลยว่า
ไม่ต้องพี่ปอนก็ยืนอยู่วันนั้นเหมือนกัน
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ว่าเราจะมี line up
เราก็หลุดแต่วันนี้พี่ปอนไม่มาอ่ะ
ไหนๆก็ไหนๆ แล้ว
line up พอเราจะมีกี่เรื่อง
โอ้มันไม่ใช่แค่เรื่องอะสิ
อ่า
มันคือแบบโปรเจกต์มากมาย
อ่า
แล้วต้องบอกว่าน้องใหม่ที่ทางค่ายเรา cast มาจากหลายๆที่อย่างเงี้ยก็เอามีโปรเจกต์ร่วมมาแน่นอนแล้วต้องดูว่ามันคืออะไร
อ่า
บางทีเราอาจจะได้ติดตามอะไรจากพวกเขา แล้วก็รอดูว่าหนังของ My Apo จะเป็นยังไงดูว่าใครจะมาร่วมเล่นบ้างใครจะมาทีมงานคนไหนจะมาร่วมบ้างรวมถึง ของ Bible Bill เองก็ไม่แพ้กันแบบว่า
อ่า
ฟังพล็อตมาแล้วรู้สึกไงบ้าง
โอ้รู้สึกว่า
แต่อย่าหลุด spoil นะครับ
<laughs> จะพยายามครับรู้สึกว่ามันดีมากนะครับแล้วก็ตัว ผมเองกับไบเบิลเองก็รู้สึกว่าพอใจมากมันต้องออกมาอย่างดีแน่นอน
แสดงว่าเล่นคู่กันใช่ไหมคะในเรื่อง
เอา
โปรเจกต์
เรียกว่าเป็นส่วนผสมของเรื่อง แต่ว่า
แต่ก็จะมีคนอื่นมาแจมไหมก็ต้องรอดู
ใช่ <laughs> ก็ต้องรอติดตามครับ
โปรเจกต์มันจะมีกี่โปรเจกต์มีโปรเจกต์เรื่องดนตรีไหม
มันมีอะไรบ้างตอนนี้มีหนังมีโชว์มี
มีทางมี โชว์
มีหนังมีโชว์มี
ซีรีส์
มีโชว์ต่างๆ
ก็เรียกว่าร้องเล่นเต้นรำ
ครบทุกด้านที่เคยหลุดไปใช่ไหม
ครบทุกด้าน
ครับที่เคยหลุดไว้ก็
อาจจะมียังหลุดไม่หมด
อ่
อ่า
ต้องรอดูว่าคืออะไรแต่
า
แสดงว่าวงความลับของเราจะเฉิดฉายปีหน้าด้วยหรือเปล่า
ก็ ไม่แน่ใจว่าจะเฉิดฉายหรือเปล่าแต่ว่าพวกเรา ก็มีแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะแต่ว่าสิ้นปีนี้เราเจอกันก่อนที่ยูเนียนมอลล์
อ่า อ่าโปรเจกต์ปีใหม่เหรอ
เออใกล้แล้วเวลามันเริ่มบีบเข้ามาแล้ว
โอ้สนุกสนานมาก
โอ้ วันก่อนก็เราก็เพิ่งไปซ้อมกันมานี่
ใช่ซ้อมกันแบบว่า มือกลองนี่โซโล่กันแบบปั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 บจนไม้กลองหลุดกระเด็น อย่างบิวนี่คือเดินออกจากห้องอย่างนี้นะ
ทำไม
คือเป่าแซกจนแบบว่าเมื่อยกรามกันเลยทีเดียว
ก็คือหลุดจะหมดแล้วนะเนี่ย
เอาเหรอ
อันนี้แค่ 30%
อ่า แสดงว่ามีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ใหญ่เลย
ใช่เพราะว่า
มี
คือคอนเซ็ปต์ของพี่ปอนคืออยากให้คนที่รักได้มารวมกัน
อืม
แล้วนี่ก็
มามีความสุขด้วยกัน
ใช่ใช่
ก่อนจะปีใหม่
เราจะข้ามปีกันกี่ชั่วโมงคะวันนั้น
ว้าวไม่แน่ใจเลยว่าทุกคนยังจะจำเรื่องราวได้อยู่ไหมฮะ
ก็เท่าที่จะอยู่ได้นานที่สุด
ได้เพราะว่าทุกคนแบบสบายๆ enjoy make yourself at home
อืม
อยู่เหมือนบ้าน
ใช่เหมือนบ้าน
อ่ะกลับมา
ย้อนกลับมาไบเบิลบิว
ไปเบิ้ลบิวหน่อย
ก็คือปีหน้าจะ
อ๋อ
ปีหน้า
กลับมาคู่กันอย่างแบบ
คู่กันแน่นอน
ขยายบท
โปรเจกต์เรา
ขยาย
ใช่ใช่ใช่ก็มีการวางแผนมาแล้ว แล้วก็ได้รับรู้พล็อตบางส่วน แต่ว่ายังไม่ได้มีการลงลึกรายละเอียดขนาดนั้น ก็จะรอติดตามแล้วกันนะฮะก็อยากให้ทุกคนแบบตั้งตารอครับผม
ที่ผ่านมาคู่เรามันเป็นมุม dark พอปีหน้ามันอยากจะเป็นมุมสดใส
แบบอารมณ์แบบไหน
เปลี่ยนอารมณ์ไหม
สดใสแบบ Hello Kitty อะไรเงี้ย
เปลี่ยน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 โทนไม่เปลี่ยนโทนไม่ของคู่เราแบบ
คงไม่ขนาดนั้น ก็คงยัง keep ไว้อยู่นิดนึงก็ มันก็ต้องมีหลากหลายอารมณ์อยู่แล้วแหละครับ
คือบิวเขากำลังจะบอกว่าตัวจริงเขาสดใส อยากให้เห็นมุมอื่นๆ
ใช่อยากให้เห็นแบบอื่นบ้าง
ในผลงานการแสดงบ้างเลย
แล้วของงานตัวนอกจาก
ก็ มีโปรเจกต์เยอะมากๆจริงๆแต่ว่า เขาหยิกหลังก่อนลงรถ ห้ามพูดนะ
แสดงว่ากลัวโดนพี่ปอนปรับ
ก็ทั้งค่ายครับ
พี่ถ้าวันนี้พี่มายมาพี่มาย spoil ไปหมดแล้วนะ
เฮ้ย
แล้วพี่ไมค์ไม่ได้คนหลุดเก่งมาก
ถาม
จริงเหรอ แสดงว่า
เขาเป็นคนขี้ลืมเขาเป็นคนขี้ลืม
แล้วโปรหยิกมือตัวเองแล้วนะอย่าลืม
ใช่ใช่กำลังหยิกมือตัวเองว่าอย่านะ
สุดท้ายแล้วให้ฝากโปรเจกต์ปีหน้าในค่ายของเรา
ครับก็โปรเจกต์ปีหน้าของ Be On Cloud นะครับซึ่ง มีเด็กใหม่อีกมากมายที่จะมาร่วมโปรเจกต์กับค่ายของเราแล้วก็อยากให้ติดตามว่าพวกเขาจะมาโชว์ศักยภาพอะไรธรรมชาติของพวกเขาจะเจ๋งและน่าสนใจมากแค่ไหนและรวมถึง ผลงานของ Bible Bill หรือแม้แต่เจฟบาร์โค้ดหรือนักแสดงคนอื่นๆเองก็ตามนะครับอยากให้ติดตามรวมถึงหนังของ My Pro ได้ดูกันแน่นอนปีหน้าและ วันที่ 18 มกราคมอยากให้ทุกคนตั้งตารอนะครับว่า line up ของทั้งปีหน้าจะเป็นยังไงและจะมีอะไรบ้างเราอาจจะไม่ได้แค่เป็นผลงานการแสดงหรือเพลงอาจจะมีอย่างอื่นที่มันน่าสนใจมากๆรอ ทุกคนอยู่ ครับ
โบซับหน้าก่อนโบซับหน้า